This is the standard podcast eye opening for your ears eight minute history สวัสดีครับประวัติศาสตร์8นาทีในวันนี้แบรนด์เจนนี่ของเราครับจะคุยถึงเรื่องของแบรนด์ที่ในปีนี้2021มีอายุครบ100ปีพอดีครับเพราะว่าแบรนด์นี้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี1921ครับปีนั้น แบรนด์แฟชั่นชื่อดังของอิตาลีถือกำเนิดขึ้นและในปีนี้เองฮอลลีวูดก็ได้สร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของครอบครูผู้ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาแถมยังกำกับโดยผู้กำกับรางวัลออสการ์ในปี2000อย่าง g l a d i a t o r ที่มีชื่อว่า r i d l e y s c o t t อตกด้วยวันนี้ครับจะพูดถึงแบรนด์แบรนด์นี้แบรนด์ที่มีประวัติความเป็นมาที่ถือว่าน่าสนใจและผ่านมาแล้ว3 g e เจเนเรชันความเป็นมาของแบรนด์นี้ผูกพันกับประวัติศาสตร์ของอิตาลีในหลากหลายยุคด้วยกันครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีจุดกําเนิดจากผู้ก่อตั้งที่ต้องใช้คําว่าคนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะครับเพราะเคยทํางานเป็นแค่พนักงานล้างจานทํางานจิปาทะในโรงแรมเป็นแค่พนักงานกดลิฟต์แต่ด้วยความช่างสังเกตและแพชชั่นที่ยิ่งใหญ่ทําให้เขากลายเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจาักรแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่จนกลายเป็นประวัติศาสตร์ของโลกและแบรนด์นั้นมีชื่อว่าคุชชีครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงพัฒนาการของแบรนด์ครับขาพูดถึงการออกเสียงของแบรนด์นี้กันก่อนครับแบรนด์นี้ตอนที่เข้ามาที่เมืองไทยใหม่ๆเนี่ยทศวรรษที่7080คนไทยอ่านชื่อแตกต่างกันไปครับบางคนก็อ่านว่ากุซซี่บางคนก็อ่านว่า,าคุกกี้แต่จริงๆแล้วในภาษาอิตาเลียนครับตัวชีหรือ R B C อ่านเป็นตัวชอช้างแบบบ้านเรานี่แหละครับภาษาอิตาเลียนเขาเรียกตัว C ีที่นำหน้าตัวไอว่าชีดอลเช การอ่านออกเสียงตัว C แบบหวานๆดังนั้นแบรนด์นี้อ่านว่ากุชชี่นะครับซึ่งก็เหมือนกันกับคำว่าเซนเตน่าเรียวที่แปลว่าครบรอบ100ปีก็เหมือนกับเซนเตน่าเรียวในกุชชี่หนึ่งร้อยปีงกุชชี่ในปีนี้หรือเหมือนกับการออกเสียงคําว่าชินตูระที่แปลว่าเข็มขัดอันเป็นผลงานที่กุชชี่นั้นรังสรรมาตลอด100ปีของแบรนด์ของเขาด้วยนะครับแบรนด์อายุ100ปีในปีนี้ถือกำเนิดมาจากชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อยาวนิดหนึ่งชื่อว่า กุชโชโจวานบัตติสตาจาชินโตดาริโอมาเรกุชชหรือว่าอ่านสัส้นๆว่ากุชโชกุชชีนะครับเขาเป็นชาวเมืองฟลอเรนซ์ครับซึ่งก็อ,อยู่ตรงกลางระหว่างกรุงโรมกับมิลานเขาเกิดในช่วงก่อนสองครามโลกครั้งที่1นครับคือในปี1 8 8 1ครับครอบครัวของเขาเป็นพ่อค้าเล็กๆที่อยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลีนั่นเองหนึ่งในความสนุกของกุชโชครับคือการได้ออกไปนอกประเทศอิตาลีเพื่อที่จะไปผจญโลกกว้าง เขาเดินทางไปท่องเที่ยวแบบประหยัดประหยัดครับที่ปารีสฝรั่งเศสแล้วก็เดินทางไปที่ลอนดอนครับที่ลอนดอนนั่นแหละครับเขาได้ไปทํางานในโรงแรมซาวอยได้ยินชื่อหลายคนบอกโอ้โ oh, หเป็นโรงแรมที่หรูหรามากนะครับในใจกลางกรุงลอนดอนกันด้วยเขาทํางานจิปทะ,ะเล็กๆน้อยๆเลยล้างจานก็ทํามาแล้วพนักงานต้อนรับก็ทํามาแล้วคอนเซียสก็เคยทํามาด้วยสําหรับหนึ่งในหน้าที่ที่เขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่ทําให้เขานั้น คิดถึงการมีผลิตภัณฑ์แฟชั่นเป็นของตัวเองก็คือการเป็นพนักงานกดลิฟต์ในโรงแรมไฮโซแห่งนั้นครับฟังดูแล้วคนกดลิฟต์จะสามารถสร้างแพชชั่นทางแฟชั่นได้อย่างไรต้องมงย้อนกลับไปครับว่าเมื่อประมาณสัก8-90ปีที่แล้วตอนที่กุชชโชกุชชี่นั้นทำงานที่โรงแรมซาวอยครับโรงแรมซาวอยแห่งนี้เป็นโรงแรมแห่งแรกของโลกเลยนะครับที่มีลิฟต์ไฟฟ้ามีการใช้ระบบไฟฟ้าในโรงแรมเต็มรูปแบบและมีโทรศัพท์ใช้แล้ว อย่ามองจากมุมของคนในโลกปัจจุบันนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติแต่ยุคนั้นนั่นแหละครับเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมไฮโซแห่งนั้นในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่กดลิฟต์ครับด้วยชื่อชั้นของโรงแรมทําให้แขกที่เข้ามาโดยสารลิฟต์ของเขานั้นเป็นบุคคลที่เรียกว่าไฮโซไฮโปรไฟล์ o, ครับแม้ว่าจะเป็นคลอตโมเน่ฟรังกซินาตราวินสตันเชอร์ชิลบุคคลสําคัญอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในโลกหรือว่าในลอนดอนกันเองก็ตามแต่ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะทําหน้าที่ซึ่งดูแล้วไม่มีความสลักสําคัญอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าแค่กดลิ์แต่ด้วยความช่างสังเกตและความรักในแฟชั่นแบบที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนทําให้เขาสังเกตเห็นสไตล์ที่หรูหราครับของชนชั้นนําที่มาใช้บริการที่โรงแรมซาบอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวการถือกระเป๋ากระเป๋าเดินทางของพวกที่เป็นแขกเข็มขัดเครื่องประดับต่างๆและสำคัญนอกไปกว่าน,นั้นครับเขาเห็นฮิวแมนแวร์ <human wear S 1> ของแขกครับ เอหิวแมนแหวบแปลว่าอะไรการวางตัวการคลื่นไหวบุคลิกลักษณะการพูดจาดังนั้นครับพนักงานกดลิฟต์หนุ่มชาวอิตาลีรู้แล้วว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตต่อไปแบบไหนกันแน่มาดูที่ชีวิตครอบครัวกันบ้างครับเขาแต่งงานกับไอด้ากัลเวลีซึ่งเป็นช่างเสื้ออายุ24ปีแล้วครับที่อยู่ในตระกูลช่างตัดเสื้อเล็กๆที่อยู่ที่เมืองฟลอเรนซ์ด้วยกันและเขาก็มีลูกด้วยกันนะครับ5คนลูกสาวคนโตที่มีชื่อว่ากรมัลดี ลูกชายคนที่2ที่ชื่อว่าเอนโซแต่พอดีว่าเอนโซนั้นเสียชีวิตตั้งแต่อายุอย่างน้อยและเขาก็มีลูกชายอีก3คนครับซึ่งต่อมาลูกชาย3คนนี้แหละครับมีบทบาทในการขยายอาณาจักรของกุชโชกุชชี่เป็นอย่างมากเลยไล่กันมา3คนครับลูกชายซึ่งเป็นบุตรคนที่3เขามีชื่อว่า aldo คนถัดมาลูกคนที่4ชื่อว่า vasco และคนสุดท้องมีชื่อว่า r o d อลโ o ครับหลังจากที่เขาทํางานที่ลอนดอนแล้ว พกพาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินก้อนเล็กๆสักก้อนหนึ่งรวมถึงแรงบันดาลใจครับท้ายที่สุดแล้วเขารู้ว่าณเวลานี้เขาต้องการที่จะมีการพัฒนาธุรกิจแฟชั่นของตัวเขาเองกันด้วยและเขาก็ใช้เงินทุนสะสมที่ได้มาจากการทํางานที่ลอนดอนในการเปิดร้านเล็กๆครับเริ่มต้นขายอะไรกันบ้างเขาขายกระเป๋าครับที่เอามาจากเยอรมันแล้วก็อังกฤษด้วยนอกจากนั้นเขาก็มีการผลิตเครื่องหนังเล็กๆอยู่หลังร้านของตัวเขาเองมีการตั้งโรงเย็บหนังขนาดเล็กๆอยู่ที่ด้านหลังของร้านด้วย เริ่มต้นจากอุตสาหกรรมในครอบครัวทํากันเองในหมู่พ่อแม่แล้วก็ลูกจากนั้นเริ่มจ้างช่างเก่งๆเ,เข้ามาเสริมบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เขาทาไม่มีแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องหนังแบบเทเลเมตรกล่าวคือลูกค้าคนไหนอยากได้กระเป๋าแบบไหนเขาก็ผลิตให้ด้วยหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงเขาเข้ากับชนชั้นสูงในฟลอเรนซ์ครับคืออุปกรณ์เครื่องม้านั่นเองครับได้แก่สิ่งที่ทํามาจากหนังและมีลักษณะคล้ายๆกันแก่เข็มขัดเช่นคลุมหน้ามา้าบังเหียนมา้า สายรัดทึบหรือว่าเกิร์ธหลายคนถามว่าสายรัดทึบแปลว่าอะไรก็คือสายเข็มขัดที่ใช้ในการที่จะโยงอานม้าเอาไว้กับตัวม้านั่นแหละครับแน่นอนครับ e q u e s t เตียกีฬาขี่ม้าคือกีฬาคนชั้นสูงครับมันก็เลยกลายเป็นใบเบิกทางให้ตัวเขายกระดับผลิตภัณฑ์ของเขาเพิ่มเติมไปด้วยลูกชายของเขาก็คืออัลโดตอนนี้เติบโตขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วครับ อลโดนั้นได้เริ่มต้นในการช่วยพ่อของเขาในการออกแบบครับและหนึ่งในการออกแบบของอลโดที่ถือได้ว่าสาคัญและยืนจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันคือสัญลักษณ์ตัว G G หรือ double G, G ตัวย่อของ Gucci ที่กลายมาเป็นโลโก้ที่คุ้นตากันมาจนวันนี้กันบ้างมาสู่บริบทอิตาลีกันบ้างครับนับตั้งแต่ต้นทศวรรษที่20ครับเบนิโตมุสโซลินีและพลพรรคฟาสซิสของเขายกกําลังพลไปยังกรุงโรมและกลายเป็นพรรคการเมืองที่ครอบงาการเมืองอิตาลี เผด็จศึกพรรคคอมมิวนิสต์ที่กำลังเบ่งบานจนราบคราบที่สุดแล้วครองอำนาจเป็น il duce หรือแปลว่าเดอะบอสผู้นำอิตาลีครับเป็นนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจเต็มแต่ต้องบอกกันนะครับว่าสมัยนั้นถึงเขาจะครองอำนาจเต็มแต่อิตาลียังมีสถาบันกษัตริย์ก็คือพระเจ้าวิคตอเรโอเอ็มมานูเอลแห่งราชวงศ์ซาวอยเป็นประมุขของอิตาลีอยู่และในทศวรรษที่30มครับมุสโซลินีครับเริ่มตนส่งกองทัพอิตาลีไปยึดครองดินแดนอื่นๆแม้ว่าจะเป็นอลบาเนีย เพราะต้องการครอบครองสองฝั่งของทะเลอาตเรียติกตามด้วยการลุกรานพื้นที่ที่เรียกว่าอาบิสซิเนียปัจจุบันก็คือประเทศเอธิโอเปียในปัจจุบันแน่นอนการขยายอํานาจของอิตาลีในครั้งนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับสันนิบาตชาติหรือว่าリ e カプ Nations ก็คือองค์การระหว่างประเทศก่อนการถือกาเนิดของ UN ในเวลานั้นเพราะถือเป็นการส่งสัญญ,ญาณว่ากําลังจะพาโลกไปสู่ภาวะสงครามดังนั้นครับสันนิบาตชาติครับจึงได้มีการประกาศความบารท,ทางการค้ากับอิตาลีอ่ะ การความบาดในครั้งนั้นครับถือได้ว่ามีผลกระทบต่อกุชชี่แน่นอนครับเพราะสินค้าของกุชชี่นั้นทํามาจากหนังไงครับดังนั้นการนําเข้าหนังซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักจึงมีปัญหาการค้าขายสินค้าแน่นอนในยุคนั้นไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ครับทีนี้ถึงแม้ว่าจะดูจนมุมครับแต่ว่าครอบครัวกุชชี่หาทางในการพัฒนาวัสดุมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเช่นวัสดุที่ทอจากพืชกันชงนะครับที่เขาเรียกกันว่าทัสกันคาร์ปาผ้าร่ม รวมถึงมีการเอาผ้าพิมพ์ลายครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาลงไปด้วยส่วนหนังซึ่งมีอยู่เป็นจํานวนจํากัดพวกเขาเอาไปทําเป็นขอบของผลิตภัณฑ์ต่างๆครับอันเป็นการออกแบบผสมผสานระหว่างหนังถึงใช้เป็นขอบกับผลิตภัณฑ์สิ่งทอต่างๆโดยเฉพาะย่างยิ่งเลยทัสกันคาร p ปาที่ว่าถึงนี้แหละครับหลังจากนั้นครับ mm hmm. เขาเริ่มมีการขยายร้านแรกของเขาก็คือที่เมืองฟลอเรนซ์จนกระทั่งประสบควาสมสำเร็จลูกชายของเขาก็คือเอลโดเป็นคนมีหัวการค้าครับ บอกพ่อบอกว่าไปเปิดสาขาที่2ที่กรุงโรมครับในปี1938น่าสนใจไหมครับนั่นคือหนึ่งปีก่อนเกิดสงครามโลกพวกเขายังใส่ใจกับแฟชั่นกันอยู่นะฮะจุดที่ตั้งของร้านกุชชี่ที่โรมครับอยู่ที่เวียกอนดัตตี้ครับก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์กลางสินค้าไฮโซบริเวณที่เขาเรียกกันว่าเปียซาดิสปัญยาคนไทยรู้จักกันในนามของสเปนิสสเตปนี่นะครับทำเลใกล้กันเขาเลือกนะครับจะต้องอยู่ใกล้ๆกับร้านเพชรและร้านเพชรนั่นก็คือบูลการี และอยู่ใกล้ๆกับร้านเสื้อเชิ้ต Enrico ุ u c c i ซึ่งก็เป็นแบรนด์ดังในสมัยนั้นอีกหนึ่งแบรนด์กันด้วยครับทีนี้ถามครับว่าตอนนั้นใกล้สงครามโลกครั้งที่2แล้วกระทบมากน้อยขนาดไหนตอบเลยเลยครับว่าค่อนข้างน้อยมากครับเพราะว่าหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2ระเบิดขึ้นในปี1939ครับ1ปีทหารอิตาลีที่ร่วมรบกับนาซีเยอรมันเสียชีวิตไป150,000คนถามว่าเยอะไหมถือได้ว่าน้อยครับถ้าหากว่าเทียบกับความสูญเสียของชาติอื่น แต่ว่าสําหรับชาวอิตาเลียนแล้วการสูญเสียชีวิตทหาร1 5 0 0 0 0คนถือเป็นเรื่องใหญ่มากครับดังนั้นในปี1940ครับชาวอิตาเลียนไม่ทนกับภาวะสงครามและเดินขบวนต่อต้อตานเบนนโตมุสโซลินีเพื่อให้อิตาลีนั้นถอนตัวจากฝ่ายอักษะกษัตริย์วิโตเรียเอ็มมานูเอล่ที่3ครับจึงเรียกมุสโซลินีเข้าเฝ้าและปลดมุสโซลินีกลางอากาศจับตัวมุสโซลินีคุมขังเอาไว้ซึ่งต่อมาได้รับความช่วยเหลือจากพลร่มนาซีปล้นตัวออกไปได้ อิตาลีในเวลานั้นหลังจากสงครามโลกเริ่มไปได้1ปีอิตาลีเปลี่ยนฝ่ายจากพันธมิตรของอักษะมากลายเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรกันไปเลยนั่นแหละครับผลก็คือเมื่ออิตาลีเปลี่ยนข้างไปแล้วพวกเขาเลยกลายเป็นเส้นทางทางยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นจะใช้ในการเดินทัพเพื่อที่จะขึ้นไปปราบนาซีเยอรมันจากที่ใต้มันเป็นผลดีต่อกุชชี่นะครับเพราะระหว่างที่ทหารอังกฤษและอเมริกันเดินทัพไปยังกรุงโรมพวกเขาเห็นผลิตภัณฑ์ของกุชชี่ที่ร้านเวียคอนดอตตี ชื่นชมในวัสดุสิงทอที่ทํามาจากกันชงโดยมองว่าสิ่งที่พวกเขาอยากจะได้นะเวลานั้นคือซองใส่เครื่องแบบทหารของกุชชี่ครับกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์ของกุชชี่เป็นที่รู้จักในหมู่ทหารอังกฤษและอเมริกันไปเลยครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับกุชชี่ยังได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมซึ่งยืนยงมาถึงวันนี้ก็คือแบมบูแบกนั่นเองนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากเส้นโค้งของอ่านม้านั่นแหละครับ นอกจากนี้พวกเขาได้เริ่มต้นในการใช้สีเขียวและสีแดงที่โด่งดังของเขาในการผลิตสิ่งที่เรียกว่าสายรัดทึบบนตัวมา้าหลังจากนั้นสีเขียวสีแดงของพวกเขาก็ถูกนํามาใช้ในผลิตภัณฑ์หลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าหรือเข็มขัดก็ตามแต่ครับทีนี้หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้วครับกุชโชกุช,ชิหรือว่าหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ผู้ก่อตั้งบริษัทกุชชี่ขึ้นมาอายุมากขึ้นครับดังนั้นเจเนเ,เรชันที่2ละ ลูกชายที่มีอิทธิพลสูงที่สุดก็คืออัลโดเริ่มต้นมีบทบาทและความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ของอัลโดเขาต้องการขยายกิจการนอกเหนือไปจากแผ่นดินอิตาลีเขาต้องการขยายไปยังต่างประเทศกันด้วยและในปี1951ครับก็คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบสิ้นไม่นานโจวานบัตติสตีจอร์จินีซึ่งเป็นหนึ่งในไฮโซฟลอเรนซ์ที่มีคอนเนคชันกับธุรกิจคาร์ลีกในสหรัฐเห็นศักยภาพของสินค้ากุชชี่ครับ ก็เลยโน้มน้าวให้ครอบครัวกุชชี่ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์เปิดตัวสินค้าของอิตาลีในอเมริกาโดยเน้นไปที่สินค้าซึ่งมาจากแคว้นตตสคาน่าหรือก็คือเมืองฟลอเรนซ์น่แหละครับในการเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกาและนั่นถือเป็นการเปิดประตูบานแรกของกุชชี่ในตลาดยักษ์ใหญ่ที่มีกำลังซื้อสูงอย่างสหรัฐอเมริกากันด้วย และในปีเดียวกันครับ1951พวกเขาเปิดสาขาในเมืองมิลานซึ่งอยู่ตอนเหนือของอิตาลีบนถนนไฮโซซึ่งเป็นถนนช็อปปิง้งมาจนถึงวันนี้ที่มีชื่อว่า Via Monte n a p o l i โเน่หนปีถัดมาครับ1952 3พี่น้องชายของกุชชี่ก็คืออาลโด u กุชชี่วาสโก c กุชชี่และโรโดลโฟกุชชี่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาเปิดร้านของพวกเขาและจดสิทธิบัตรของกุชชี่ช็อปอินคอร์ปอเรชในนิวยอร์ก เป็นก้าวแรกของกุชชี่ในสหรัฐอเมริกาที่ต่อมาความนิยมของกุชชี่ทำให้จอห์ฟเคนเนดีครับในช่วงที่เป็นประธานาธิบด,ดีสหรัฐอเมริกาทิ้งก็บอกว่ากุชชี่คือทูตคนแรกของอิตาลีในอเมริกาต่อมาครับ1953กุชโชกุชชี่พ่อของ3พี่น้องเสยียชีวิตลงด้วยวัย72ปีดังนั้นล่ะครับจำเป็นต้องมีการแบ่งความรับผิดชอบกันในครอบครัวของกุชชี่กันด้วย aldo ซึ่งถือได้ว่าณาเวลานั้นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่แล้วดูแลธุรกิจในต่างประเทศรวมถึงการตัดสินใจสําคัญทุกๆครั้งโรดอลโฟดูแลร้านที่มิลานในขณะที่วาสโกดูแลโรงงานใหม่ที่ออลตรันโตที่ซโตรเนซ์กันด้วยในทศวรรษที่60ครับถือเป็นผีข,ของแบรนด์กุชชี่แหะครับเพราะว่าได้รับความนิยมมหาศาลในตลาดสหรัฐอเมริกาตลาดที่มีกําลังซื้อสูงที่สุดบนโลกนี้ณเวลานั้นและเป็นที่ปรารถนาของคนไฮโซระดับโลกอย่างต่อเนื่อง จนมีคนบอกว่าช่วงเวลานั้นเปรียบได้กับ La Dolce Vita หรือชีวิตที่แสนหวานของกุชชี่กันเลยทีเดียวโดยคำว่า Dolce Vita เป็นการอธิบายช่วงชีวิตของกุชชี่ตามอย่างชื่อหนังที่ถือได้ว่าโด่งดังมากของอิตาลีชื่อเดียวกันครับที่มีชื่อว่า La Dolce Vita เป็นฝีมือการกำกับของผู้กํากับอิตาเลียนชื่อดังก็คือ f e d e ร i c o f e l ครับ ด้วยความโด่งดังของกุชชี่และด้วยจํานวนทายาทที่มากขึ้นจากเจน2ไปสู่เจน3หลายหลายคนเองในครอบครัวยากมีส่วนเป็นเจ้าของแบรนด์กันมากขึ้นกันด้วยจอร์โจกุชชี่เป็นทายาตรุ่นที่3าเป็นลูกชายของ aldo ใช้ชื่อแบรนด์กุชชี่ในการเปิดร้านบูติกของตัวเองแน่นอนครับกงสีไม่ปลืม้มยึดร้านนั้นกลับเข้ามาเป็นของกงสีต่อมาลูกชายอีกคนของ aldo มีชื่อว่าเปาโลเปิดแบรนด์ย่อยครับจดทะเบียนใหม่ชื่อว่ากุชชี่ plus ครอบครัวรู้สึกอึดอัดกับรูปแบบการทำธุรกิจของเจเน r เรชันที่3ที่ต้องการเอาชื่อของกุชชี่นั้นไปหาประโยชน์เข้าส่วนตัวครอบครัวกุชชี่หันมาทบทวนวิธีการในการที่จะจัดระเบียบจะทำธรรมนูลครอบครัวในธุรกิจของครอบครัวพวกเขาที่สุดจึงได้ตัดสินใจในการที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ภายใต้ชื่อของพ่อของเขากุชชกุชชี่ p a SPA ในภาษาเตลเลียนคือ s o c i e t ต p e r a z ั o n e แปลว่าบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี1983ครับโรดอลโฟครับลูกชายคนสุดท้องของกุชโชกุชชี่เสียชีวิตลูกชายของเขาเมอริซิซโอก็คือเป็นเจเนอเรชันที่3รับมรดกจากพ่อที่ถือได้ว่ามีจำนวนมากที่สุดมาครองเมอริซิซโอหันไปมองลุงของเขาก็คืออัลโดมองว่าลุงของเขามีอิทธิพลในการกลุ่มอำนาจบริหารทั้งหมดของกุชชีดังนั้น จึงได้มีการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับลุงของเขาคืออัลโดน่าสนใจครับอายการผู้ดำเนินคดีในครั้งนั้นที่นิวยอร์กมีชื่อว่ารูดอล์ตจูเลียนนีหลายท่านบอกว่าชื่อคุ้นจังเลยถูกต้องแล้วครับเพราะต่อมารูดอล์ตจูเลียนนีคนนี้ได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กในช่วงที่เกิดเหตุการณ์9/11คนเดียวกันนะครับรูดอล์จูเลียนนีครับ สำหรับคนที่เป็นฝั่งครอบครัวกุชชี่ได้แก่ทานายความซึ่งต่อมาก็ยังมีอิทธิพลต่อแบรนด์กุชชี่ต่อไปโดเมนิโกเด s โซเลหลังจากที่มาริซิโอกุชชี่เข้ามาเป็นผู้บริหารสูงสุดของเครือกุชชี่ในปี1986ครับอาโลกุชชี่เจเนเรชันที่2ของกุชชี่ได้ไว้81ซึ่งในเวลานั้นพวกเขามีหุ้นเหลือแค่16.7%ถูกดำเนินคดีในเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีจึงทำให้ต้องโทษจำคุก1ปี และทําให้ m มาริซิโอกุชชี่กลายไปเป็นผู้บริหารสูงสุดของเครือกุชชี่มีความหมายว่ากุชชี่ทายโอนจากเจเนเรชันที่2ไปสู่เจเนเรชันที่3กันแล้วในปี1988ครับมาริซิโอกุชชี่ขายหุ้นเกือบ47.8%ของเขาให้กับบริษัทต่างชาติก็คือบริษัท Invest Corp ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติบาเรนแต่ยังไงก็ตามเขายังคงเก็บรักษาเอาไว้อีก50%ต้นทศวรรษที่90ครับ บัญชีของกุชชี่ปิดลงด้วยตัวแดงต่อเนื่องกันมาหลายปีถึงแม้ว่าชื่อแบรนด์จะเป็นที่นิยมสินค้าจะเป็นที่นิยมแต่มันไม่สร้างผลกำไรมาริซิโอกุชชี่ผู้บริหารเจน3ถูกโจมตีว่าเป็นต้นต่อครับเพราะเขาใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลในการที่จะไปตกแต่งออฟฟิศของเขาที่ฟลอเรนซ์และก็มิลานต่อมาในปี1993ครับจากเดิมที่เขาเหลือหุ้นอยู่50%เขาขายหุ้นที่เหลือทั้งหมด ให้กับบริษัทเดิมคือ Invest Corp นั่นมีความหมายว่านั่นแหละครับคือจุดจบของบทบาทของครอบครัวกุชชี่ในอาณาจักรแฟชั่นที่ปู่ของเขาคือกุชโชกุชชี่สร้างขึ้นมาไม่นานครับในปี1995มาริซิโอกุชชี่ถูกยิงเสียชีวิตในออฟฟิศของเขาที่มิลานโดยอดีตภรรยาของเขาปาติริเซียเรจจานีตกเป็นผู้ต้องหาและในที่สุดถูกจำคุกเป็นเวลา16ปี ในฐานบงการค่าอดีตสามีแต่ถึงแม้ว่านับตั้งแต่ปี1993แล้วครอบครัวกุชชี่ไม่มีที่พลในธุรกิจอีกต่อไปแต่มูลค่าการตลาดของกุชชี่ถือว่าสูงเป็นระดับหลักร้อยร้านเหรียญสหรัฐมาโดยตลอดหลังจากนั้นครับแบรนด์ก็เปลี่ยนมือจาก Investcorp ถูกคล้ายไปในกลุ่ม LVMH และอีกหนึ่งกลุ่มแฟชั่นชื่อดังคือป p น i n t e ่งตอง d รด t e หรือว่า PPR ของมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศสฟองซัวปีนู ซึ่งต่อมาบริษัทนี้ก็คือปีโนล์แพงตองเฮดุตเปลี่ยนชื่อมาเป็นเค r ร n g ิงในที่สุดเมื่อมีผู้ถือหุ้นในสัดส่วนใกล้เคียงกันท้ายที่สุดก็นำไปสู่การปรับโครงสร้างจนณนเวลานี้แบรนด์นี้มีอายุครบ100ปีและแบรนด์นี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเค r ร n g ิงมาจนทุกวันนี้ The Standard Podcast Eye ears opening for your ears.